สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota Fortuner นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของโช้คฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็ตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มด้วยในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงหน้ากันนะคะ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะคะ แบบนี้เลยนี่ ไม่ต้องออกแรงดันขึ้นเองให้หนักมือแล้วนะคะ นี่สะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปให้ดูในส่วนของตัวยางลดเสียงกันนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใส่ไปเต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยกันเสียงลมค่ะ เสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวน ยืดอายุการใช้งานของขอบยางด้วยนะคะ นี่คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ต่อไปให้ดูในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะตำแหน่งแรกค่ะจะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้นะคะ จากตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนี่หากเปิดไฟนะคะ มีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วยนะคะ สถานลองเปิดใช้งานค่ะ สายไฟนะคะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ จะได้งานเนียบๆเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะนี่ สวยงามมากเลย และที่ด้านหลังค่ะ ก็สามารถสั่งปิดได้ค่ะ จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองปิดกัน นี่ค่ะ เราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาในลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ กดแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะนี่ไม่ต้องออกแรงดึงหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะและยังส่วนต่อไปค่ะ เป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยนะคะ ใช้รีโมทเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวลองกดใช้งานกัน นี่ง่ายมากๆค่ะ กดไปที่ปุ่มปลดล็อกนะคะ3 ครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะโอเค ต่อไปเป็นในส่วนของตัว Kick Sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวเตะใช้งานให้ดูค่ะ นี่แม่นยำมากๆเลยนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเลยนะคะ จากตำแหน่งตัว Kick Sensor นะคะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเป็นในส่วนของตัว Safety ที่เป็นตัวระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยวมา test กัน นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ Toyota New Fortuner นะคะ สนใจอยากติดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะ หรือว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยภายในภายนอกนะคะ เรามีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ มีตัว at sign ตามด้วย JSPRO ได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ